ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีกรณีที่ลูกค้านะคะ เปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วนะคะแล้วก็จะเอาไปใส่เองนะคะอ่าเรามาดูขั้นตอนแรกก่อนนะคะ ลูกค้าใส่มอเตอร์เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่า สายสีเหลืองนี่ก็คือกาแฟเอสเปรสโซ่ช่องที่หนึ่งนะคะ สายสีแดงนี่คือช่องที่สองอาจจะเป็นคาปูชิโน่หรือว่าชาเขียวก็ได้นะคะ สายสีน้ำเงินก็คือช่องที่สามนะคะ อาจจะเป็นโกโก้หรือไม่ก็เป็นชาไทยนะคะ กรณีที่เป็นกาแฟกัญชากับกระท่อม วันนี้นะคะเราจะใส่เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะ สายที่เป็นช่องของกาแฟเนี่ยต้องอยู่ฝั่งขวามือ ถ้าเรามองหน้าไปเข้าไปอยู่ขวามือนะคะ ส่วนไอ้ที่เป็นสายสีดำเนี่ยนะคะ ต้องอยู่ในจุดสีแดงทุกอันนะคะ อันนี้คือการใส่ถูก ถ้าเราใส่ผิดปุ๊บเนี่ยเราสลับเอาสีดำมาไว้ฝั่งนี้ สีน้ำเงินมาไว้ฝั่งนี้นะคะ มันก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนผงเข้าไป มอเตอร์หมุนจริงนะคะ แต่ผงไม่ลงนะคะ เพราะว่ามันจะหมุนย้อนกลับเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้ตรง อ่า ถ้าเราใส่ตรงปุ๊บนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะเอ่อมอเตอร์ที่เราส่งให้ลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน มอเตอร์ที่เราส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ย คือสังเกตนะคะ มันจะสั้น ไอ้ปกติที่ที่มันมีอยู่ในตู้เนี่ย อันแรกเนี่ยก็คือมันจะยาวนะคะ เห็นไหมคะ มันจะสั้นกว่ากัน เห็นไหม มันจะสั้น ไหนสังเกตดูนิดนึง มันจะสั้นกว่ากันนิดเดียวนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่ามันใช้งานได้ไหมอ่า วันนี้เราก็เอาผงมาใส่เลยปุ๊บ อ่าเราก็เอาผงมาใส่ การใส่ผงนะคะ มันก็จะพอดีนะคะ มันก็จะเข้าล็อกพอดีเลย เข้าล็อกแบบนี้นะคะ พอดีนะคะ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ลองหมุนดูนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะว่า อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราจะกดแล้วนะคะ อ่า ปุ๊บนะคะ กดปุ๊บ อ่า นี่ค่ะ ถึงแม้ว่ามอเตอร์มันจะสั้นนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถเอ่อปั่นผงลงได้นะคะ ถ้าเราใส่สายไฟถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่สายไฟก่อนนะคะ แต่ถ้าสายไฟถูกแล้วมันยังไม่ลง โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาดูกันว่าต้องเปลี่ยนเฟืองใหม่นะคะ แต่ที่เราส่งไปให้เนี่ยคือมันใช้ได้หมดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราสังเกตเฟืองนะคะ มันจะสั้นกว่าเดิม สั้นกว่า สั้นกว่าตัวเดิมนะคะ นิดนึง จะสั้นกว่ากันนิดนึงเห็นไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ต้องดูสายไฟก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ